มื้อนี้เราสิเฮ็ดแกงเผ็ดเนาะค่ะ เราผัดพริกแกงแล้วเราก็เอา ไก่มาผัดเนาะค่ะ พอไก่เราสุกจักหน่อยแล้วเราก็จะมาเติมน้ำลงไปเนาะค่ะ ลงไปก็รอเดือดรอเดือดเนาะจ้ะ ช่วงนี้เราก็มาปรุงได้เลยเนาะจ้ะ เครื่องปรุงเราก็ตักใส่ถ้วยมาแล้วเนาะจ้ะ เราก็จะมีเกลือ เติมอย่างละหน่อยเนาะจ้ะ เกลือ น้ำปลา ชูรส รสดีเนาะจ้ะ เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยเนาะจ้ะ ช่วงนี้เราก็มารอเดือดเนาะ อันนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็เติมกะทิลงไป รอบหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็รอบที่สองเนาะ เครื่องปรุงเราก็ใส่เบิดแล้วก็รอให้แค่ไก่เราสุกเนาะจ้ะ แล้วเรามาใส่ผักเนาะ มื้อนี้เราก็สิใส่เป็นหยวกกล้วยเนาะจ้ะ เราก็มาลองแกงเบิ่งเนาะ ปกติเขาเจ้าใส่หัวปลีหรือว่าใส่กล้วยดิบเนาะจ้ะ ไก่เราสุกได้ที่แล้วเราก็จะมาใส่หยวกกล้วยเนาะค่ะ ปกติเราจะใส่แต่ปลีหรือว่าจะเป็นกล้วยดิบเนาะจ้ะ มื้อนี้เรามาลองใส่หยวกกล้วยลองเบิ่งเนาะ หยวกกล้วยนี่เคยแต่หมกใส่ไก่กับแกง แกงแบบลาวลาวบ้านเรา แกงภาคอีสานเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ ได้เอาไม้พันใยมันออกเบิดแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ เราก็บีบน้ำมันออกเบิดแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้เราก็รอแค่ หยวกกล้วยมันสุกเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราต้มไปอีกจักพักหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอให้หยวกกล้วยมันสุกแล้วเราจะมาชิมกันเนาะจ้ะ อันนี้หยวกกล้วยเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมลองเบิ่งเนาะว่ามันขาดอิหยังเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ใส่ส่วนของไก่แล้วก็เราจะเป็นโครงไก่เนาะจ้ะ เราก็จะเป็นโครง โครงไก่แล้วก็จะมีเนื้อไก่เนาะจ้ะ กินแต่เนื้อหลายมันก็บ่ดีเนาะจ้ะ เราก็หาที่มันเป็นโครงโครงมันมาต้มเป็นน้ำซุปนำเนาะจ้ะ มันก็สิได้หวานแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้หยวกกล้วยเราก็สับแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะจ้ะ มันจะได้บ่ดำหลายเนาะ แถวอุดรเขาเจ้าก็สิแกงแบบ แกงแบบ แกงแบบบ้านนอกเราเนาะจ้ะ แกงลาวจะบ่ใส่กะทิเนาะ อันนี้เราก็มาผัดพริกแกงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมลองเบิ่งเนาะ มันก็แซ่บแล้วเนาะจ้ะ รู้สึกว่า เราว่ามันจะแซ่บกว่าแกง แกงใส่บักเขือเนาะจ้ะ รู้สึกว่ามันจะหอม มันจะหอมหยวกกล้วยไปอีกแบบหนึ่ง สไตล์หนึ่งเนาะจ้ะ ผู้ใดก็ลองเอาไปแกงลองเบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงหยวกกล้วยใส่ไก่เนาะจ้ะ อันนี้ก็สำเร็จรูปแล้วเนาะจ้ะ ง่ายง่ายเนาะจ้ะ ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะจ้า คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า